ไม่อยากจะย้อนไปนะวันนั้น
มันน่ากลัวมาก
มันน่ากลัว
มันน่ากลัวมาก พี่เนี่ยเก็บเรื่องนี้ไว้ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
อ่า
ไม่เคยบอกให้ใครฟังว่าเราเห็นผี จนสุดท้ายเนี่ยเราก็เลยมาบอกที่รายการนี้ว่าสิ่งที่เราเล่าเนี่ยไม่ได้โกหกมันเป็นเรื่องจริง
พี่บอกเจอ
พี่ก็เจอผีป่ะ
เม
ผีทั้งคันเลยอ่ะ
เมโอ๊ยไม่อยากเล่า
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทีมงานเอารางวัลอะไรมาให้ก็ได้รางวัลโทรทัศน์ทองคำหรืออะไรก็ได้ที่มีอยู่อะเอามามอบให้แม่เลยเดี๋ยวนี้
ไม่อยากย้อนไปถึงอดีตนะแต่ถ้าทุกคนอยากจะฟังก็ต้องฟัง
โอเคมา
ก็อยากจะเล่าแต่จริงๆเนี่ยบางถูกบังคับเพราะเราไม่อยากจะย้อนไปนะวันนั้น
มันน่ากลัว
มันน่ากลัวมาก
มันน่ากลัวมาก
เรื่องเป็นยังไงครับ
วันหนึ่ง
จำได้เอางี้เอางี้จำได้ป่ะ
นี่
อะ
ไม่ใช่น้องเอ๋อนะ
อ๋อโอเคโอเค
วันหนึ่งนักการเราเวลาเกือบตีหนึ่ง วันรุ่งขึ้นจะเป็นวันเข้าพรรษาณบัดนาว ทุกคนนั่งรถตู้จะกลับกรุงเทพณแยกแยกหนึ่ง คนขับรถก็ได้เหลือไปเห็น ผู้ชายเดินริมถนน เปล่าเปลี่ยวไม่มีใครสักคนรูปร่างหนาตึม ตัวใหญ่ แต่ไม่มีคอ คอของเขากับหัวมาอยู่ที่มือ เดินริมถนนเลือดอาบตรงเสื้อกล้ามสีขาวเต็มไปหมดทุกคนเห็นหมดทุกคนแต่ไม่มีใครพูดนิ่งสงบเสงี่ยมสกัดอารมณ์กันทุกคนจนรถคันนี้ได้แล่นไปเรื่อยๆสองชั่วโมงผ่านไปใกล้จะถึงกรุงเทพเห็นแสงสีไฟอล่าอลามเรืองรองเยอะแยะไปหมดทุกคนก็ได้บอกว่ากี้ผ่านมาเห็นอะไรไหม
อ๋อมีคนทักในรถใช่ไหม
ทักในรถแต่ตอนนั้นไม่มีใครทักสักคนเห็นกันหมดก็นิ่งกันหมดทุกคนก็เลยบอกหยุดอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดออกมาเธอต้องเห็นเหมือนฉันเห็นอะไรสุดท้ายแล้วก็ต้องเล่ากันว่าเห็นเหมือนกันหมด
ในรถมีกี่คนนะพี่จิ๊ก
ในรถมีหนึ่งสองสามสี่ห้าคน
ในรถตอนนั้น ห้าคน
เห็นเหมือนกันหมด
ห้าคน
เห็นเหมือนกันหมด
เดินถือหัว
แล้วก็วันรุ่งขึ้นเป็นวันเข้าพรรษาทุกคนเช้าวันรุ่งขึ้นแยกย้ายกันไปทำบุญตักบาตรกันเกลี้ยงระเนระนาด
ก่อนวันพระใหญ่
ก่อนวันพระใหญ่
อ๋อ
ทุกคนเห็นกันหมดนะ
ส่วนมากจะเห็น
น้องยุ้ย
คำว่าเขาว่ากันว่าไง
นุ้ยฮะไม่ใช่ยุ้ยฮะ
พี่ยังไม่ได้โกหกเลยนะ
ฮะ
เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
ฮะ
แต่พี่เนี่ยเก็บเรื่องนี้ไว้ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
อ่า
อ๋อ
ไม่เคยบอกให้ใครฟังว่าเราเห็นผี
อ่า
จนสุดท้ายเนี่ยเราก็เลยมาบอกที่รายการนี้คือโต๊ะแชร์มหาชน
นี่
เล่าให้ฟังเลย
รายการแรกเลย
ว่าสิ่งที่เราเล่าเนี่ยไม่ได้โกหกมันเป็นเรื่องจริง ฉะนั้นใครเห็นเหมือนพี่ ก็ต้องจำไว้นะวันรุ่งขึ้นทำบุญตักบาตรเขามาขอส่วนบุญคุณต้องรู้ถ้าคุณเห็นแล้วคุณยังนิ่งดูดายเฉยๆอยู่คุณจะต้องแย่มาก คุณต้องไปทำบุญ
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับใครใครอ่ะ
ใครอยู่ตรงนี้